เป็นหกสิบอันนี้ยกเล่มเลย ยกเล่มเลย
ถ่ายเอาเลือกสักแปลงได้ไหม
เลือกอาจารย์เลยนะ มันจะมีความ
อ้าว
เปิด
ก็ต้องลองสิ ก็อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าทำไมลูกศิษย์พระอาจารย์ถึงเนี่ยจริงๆ10 ปีนะ ขายไปบอกยาก อย่าว่าแต่เลขยากเลยนะขายก็ยังยากเลย เพราะเนื่องจากว่ามันติด
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
5 ชั้นดิน
14 เบื้องบาดาล
14 เบื้องบาดาล
21 พระแม่ธรณี
เป็นลายอะไรครับพระอาจารย์ พระอาจารย์เลยครับ ไหวใช่ไหมครับ
ใช่ นี่มี ด้านในผูกให้ทองเสร็จ 40เห็นไหมการเงินถึงได้มาก็มีเรื่องที่ต้องใช้ไป แต่จริงๆเราเสียเพราะคนไว้ใจคนมากกว่า ที่เป็น เพราะจริงๆอย่างที่บอกมันโดนบีบมา มันก็เลยต้องทำอีกหน่อยจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย เลยสร้างเรื่องขึ้นมาหลายๆเรื่องที่มันชนกัน สังเกตว่า คำว่าสร้างเรื่องชนกันก็เหมือนว่าไอ้ที่เราไว้ใจคนนั่นแหละ
ตอนนั้นแบงค์ปล่อยก็ปล่อยมาแล้วก็มา ปล่อยแล้วก็หยุดปล่อยแล้วก็หยุดปล่อยไม่เต็มที่ครับให้มาที่หลายครั้งแล้ว
มันเลยแย่ลง
ที่จริงที่ผมมันอยู่ฝั่งแล้วก็ตรงนี้ไอ้ที่ตรงนี้ฝั่ง54 54 55 55หลุดพ้นมาจนแบบกำลังเริ่มทำงานตรงนั้น ดีขึ้นนะ มาเจอ
เพราะว่าตอนนั้นโยมเขาเป็นทุกข์เรื่องช่วงโควิดนะครับเขาก็เลยอยากขายที่ สักประมาณ10ไร่ครับ10ไร่ก็อยู่ประมาณ16ล้าน ตอนนี้พระอาจารย์ก็บอกเขา ในการแก้เคล็ดนะซื้อโลงมาถวายพระอาจารย์แล้วกันเดี๋ยวก็ขายได้เอง
อืม
ผลสุดท้ายพอเขาไปประกาศขายไม่ถึงเดือนนะครับเขาก็ขายได้
อืม
แต่เขาบอกที่นี้ขายไม่ได้มา10ปีเขาก็เลยซื้อโลงถวาย
แล้วก่อนหน้านี้ที่โยมเข้ามาหาพระอาจารย์นี่เข้ามายังไงครับพระอาจารย์
ก็มาตามข่าวที่ได้ยินนะครับว่า มาหาพระอาจารย์แล้วขายที่ได้เขาก็เลยมา ให้พระอาจารย์เมตตาทำให้ขายที่ แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าพระอาจารย์อยากได้อะไรพระอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นถ้าขายได้ก็ซื้อโลงให้พระอาจารย์แล้วกัน
อืม อืม นี่โรงไม้นี้เป็นโรงไม้อะไรครับพระอาจารย์
เป็นโลงไม้สักครับโลงรักปิดทองแท้รอบโลงนะครับแล้วก็
อืม
ในราคา250,000 บาทนะ
อืมคือโยมขายที่ได้ก็เลยนำมาถวายตามที่ได้บอกกล่าวพระอาจารย์ไว้
ครับ ที่ได้บอกไว้